สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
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 ับ
มานมานบ่ค่ะ
เนี่ยเอา
หมานบ่เนาะจ้ะงวดนี้
เนี่ย
วันใดอยู่ค่ะกะที่อั่นเว้าความฝันให้ฟังให้บ่มื้อนั้นกลางคืนก็ยังเว้าอยู่เนาะกลางคืนวันที่สิบห้ามันก็เว้าอยู่
อ่า อ่า
ที่พากัน ยิ้มแล้วรวยจำได้บ่
จำได้อยู่ครับจำได้อยู่
ที่วันฝันว่าวันท้องเนาะท้องแล้วคลอดลูก
ครับ ฝันว่าได้ลูกคลอดลูก
อันค่ะ ลูกห่ออยู่ในเสื้อคลุมน่ะชุดคลุมน่ะ
ครับ
ก็เลยเอาเปิ่นลูกผู้หญิงนี่เอาเอายื่นให้หมอ
ครับ
ก็เลยตัดสายรก ตัดสายรกให้ไอ้รถที่อันขี่ไปคลอดลูกกันน่ะ รถเก๋งทะเบียนสองเจ็ดแปดหก
ครับ
ค่ะ ทะเบียนรถสองเจ็ดแปดหกก็ว่าก็เสียเอกโอ้ยจังศูนย์ให้เสียเอกแล้วก็ปูก็ยังว่าอยู่เลยค่ะว่าศูนย์หายไปเลยคือว่ามีศูนย์เนาะมันก็ยังว่าอยู่ศูนย์ไม่มีงวดนี้ก็ไม่มีศูนย์จริงๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อ่า
คือศูนย์หายไปเลยนะปูว่า วันนี้ก็ตัดออกแล้ววันนี้รถแดงปูกับฟันเกี่ยวมือมือต่อมาว่าได้ขี่รถดีไปเฮ็ดบุญ
ครับ
รถอันมาแดงปูสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
มันก็ว่าว่าปูอันมาไปฟังคลิปปูก็ว่า พอสิเอารถคันนี้ไปกองฉลากกันว่า
ครับ
ต้องถอยออกหันว่าถอยออกหันว่าถอยหลังออกอ่ะข้างหน้าออกบ่ได้
อืม
เออแม่นอีหลีเด้เนาะ
แม่นบ่ค่ะเพราะว่าวันก็เว้าอยู่คนก็ว่าโอ้ยจะมันตีไปหลายเนาะจังซี่นะเอ้าอันนี้ก็คือวันตีให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ครับ ครับ ความ
เฮาก็ตีมาได้จังซี่ แล้ววันนี้มื้อต่อมาบัดมื้อน่ะเป็นวันพระ ว่าก็เตรียมหยังให้ปู่ล่ะว่าก็เลยไปจุดธูปขอ
อ่า
ว่าให้ปู่น่ะไปกระซิบบอก
จุดธูป โอ
ไปกั้บปู่ลูกจะเฮ็ดอันกฐินเฮ็ดกฐินไอ้อยู่บ้านลูกบ่มีเงินแน่จังซี่นะ
อืม ครับ
ก็เลยไปขอปู่จุดธูปขอแม่ว่าไปจุดธูปขอปู่ไปซั่นมื้อนั้นประมาณวันที่สี่ที่ห้านี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยไปจุดธูปจุดธูปเลยขออธิษฐานขอ ขอปู่ ว่าลูกอะอยากได้เงิน ไปเป็นเจ้าภาพกฐิน
อ๋อ
อันปู่บ่ให้ลูกก็บ่มีเนาะ
อันนี้อันนี้คือความตั้งใจของเกวันเนาะครับเนาะ
ค่ะอันนี้คือค่ะ อธิษฐานตอนกลางคืนหลาย
มาจุดธูปขอปู
แต่งแนวอยู่แนวกินอีหยังแล้วแล้วก็คนก็กลับเหมือนกันนั่งเป็นหมู่แม่เนาะก็อธิษฐาน
ครับ
ค่ะ ปู่ไปห้องใส่หูลูกคือเก่าแน่เอาแบบตรงๆเอาจักสองตัวก็ได้สินะ
ครับ
ลูกสิไปซื้ออันลูกก็สิมาร่วมบุญนำแม่ครูคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
หันปู่พาลูกสร้างหยังลูกก็สิเฮ็ดคือเก่าสินะ
ครับ
อธิษฐานนั่นแล้วก็เลยไปนอนคืนนั่นน่ะ ตอนแรกฝันตอนว่านี่ฝันเห็นคนท้องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้เจ้ามามาฝันคืนนั่นน่ะฝันว่าเจ้าของท้องเองบัดนี้
ครับ
ท้องเองเราคลอด บัดนี้ พอไปคลอดแล้วไปโรงพยาบาลพวกแม่พวกเจ๊แตงโมยังก็ไปเยี่ยมเนาะแม่แม่ครู่ไปเยี่ยมเอาสาดไปปูนั่งอะนะ บัดนี้คือจังมันหลับไปแต่ว่าเอายื่นลูกให้หมอแล้วนะเขาตัดสายลูกเรียบร้อยนะเลือดเต็มมืออยู่เนาะเพิ่นเลยเขียนเลขสองเจ็ดใส่มือ้
โอ อันนี้คือความเป็นมาของเกวันเนาะครับเนาะ
ค่ะนี่ว่าก็เลยก็จะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เพิ่นเขียนเลขสองเจ็ดใส่มือให้กระแดงขึ้นเนาะมันก็เอ้า
ครับ
คือเขียนเลขสองเจ็ดมันเลยว่าสิ
ครับ
ว่าแต่มักสิบสี่ว่าเนาะเด็กน้อยพวกปกติเป็นสิบสี่มาล่ะ
ครับ
บัดนี้ เอฟ ซี ลางคนมันก็ตีว่าเคยฝันแบบนี้มันก็ตีเป็นสิบเก้าเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่ามันน่ะตีเป็นสิบสี่เพราะว่าเด็กน้อยผู้หนึงเนาะผู้หญิงก็เป็นสี่อยู่แล้วเนาะน้ำสี่
ครับ
บาท แม่เพิ่นเลยกระซิบบอกว่า ให้ไปซื้อเอาเด้อเลขตัวเนี่ย
อ่า
เขาสิให้ออกตัวนี้ไปหาซื้อให้ได้ว่าซั่น
ครับ
ในความฝันน่ะ แล้วก็มันก็ตื่นขึ้นมาเลยค่ะ เพราะเพิ่นบอกแล้วแล้วนะ แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเสียงผู้ใดแต่ว่าตอนไปเยี่ยมตอนคลอดน่ะคือเป็นแม่ครูไปเยี่ยมนะคะเนาะ
ครับครับ
อยู่โรงพยาบาลน่ะแล้วก็เพิ่นก็เขียนเลข คือจังแม่ครูล่ะเป็นคนเขียนเลขสองเจ็ดใส่แต่ว่าเสียงกระซิบน่ะบ่รู้ว่าเป็นเสียงผู้ใด
โอ้
ค่ะ
นะครับ
มันก็อาจสิปูนิมิตไปเนาะครับเนาะมันเป็นไปได้บ่
ค่ะอาจสิเพราะว่าเฮาอธิษฐานขอปู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิอยากให้ลูกหลานได้แม่นบ่ล่ะอันนี้คือคำอธิษฐานเฮาเนาะก็เป็นความเชื่อแม่นบ่ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะว่า บัดนี้ก็เขียนใส่ให้ วัดก็เว้าเอาบัดนี้แม่คืนต่อมา อันแม่ก็มาฝัน อันหนึ่งหกหกเก้านี่มันฝันแต่ต่องวด พอมื้อต่อมามันก็มาฝันมันก็มาเว้าสู่ฟังบ่ล่ะสองเจ็ดเนี่ย
ครับ
มันก็ไปซื้อแตลอตเตอรี่ไว้มันก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สองเจ็ดอีหลี ก็ยังมีหลักฐานอยู่สองเจ็ดนี่ซื้อไว้หลายคัก
อ๋อนะครับก็
ครับ
แม่นค่ะ ชุดหาใบอิหยังนี่ เพิ่นให้ถามเอา มื้อที่ว่าเสียจวนมาเลี้ยงปู่บ่
ขันออกล่างนี่ก็คือเต็มเต็มเล่นว่าเกวัน
แม่นค่ะ อันเพราะว่ามื้อเสียจวนมาเลี้ยงปู่น่ะวันเว้าความฝันให้อันผู้เพิ่นเอาแค้นมาถวายปู่น่ะฟัง
ครับ เป็นซื้อหลายครับแม่กู้ก็ซื้อหลายสองเจ็ดสองนี่ครับด้านเป็นออกบน
เพราะว่าแม่ครูน่ะฝันได้เจ็ดสองวันฝันได้สองเจ็ด
ครับ ทั้งยิ้มแล้วรวยก็ได้ขึ้นหน้าจอเลยครับเจ็ดสองวันที่สิบสาม ครับ
เพราะว่า วันว่าเอ้าเว้าให้เอกฟังเอกฝันว่าออกลูกเด้นี่เนาะค่ะเนาะว่าก็ซื้อชุดห้าใบไง
ครับ
กับอันนี้นะต่างหากได้สิบสิบกว่าใบ
นี่นะครับก็ สองเจ็ดเจ็ดสองนี่นะ
ครับ
เพราะว่ามันมีแค่นี้เพิ่นเพิ่นบอกให้เอาเจ็ดสองน่ะมันบ่เอา
ครับเนาะ
ครับ
เจ๊จะคือบอกเจ็ดสองบ่เขามักสองเจ็ดกับฝันได้สองเจ็ดเรื่องสี่นะ
อืม
นี่นะครับก็เป็น
ครับ
ค่ะนี่
ลอตเตอรี่นะครับเนาะ เป็นลอตเตอรี่ที่ฝันได้นะครับเนาะ
ค่ะที่มันฝัน
ที่เกียร์วันมันฝันไว้มันได้ดึงไว้เนาะ
ค่ะที่ฝันได้ ค่ะ แล้วก็เลขกัน เลขข้องเลขอย่างเฮาก็เป็นอย่างเนาะค่ะเนาะ
ถ้าถือเลขท่องจากบาทก็เกียร์วันจากเซน
ก็เลขเกือบครึ่งแสนอยู่ค่ะ
แม่มันเหนียว
เพราะว่ามันมันหลายเจ้าเนาะค่ะเนาะ
ครับยินดีน้ำนะครับยินดีถ้าเอฟเอครับแอดมินก็ยินดีน้ำครับ
ค่ะ จ้า ค่ะ ค่ะมันก็มันก็ อันนี้ก็ท่านได้เงินมือดอกค่ะเรียถวายปู่เรียถามปู่ว่าปู่สิให้
ครับ
ให้ถวายต้นเงินมือใด
ครับรวมทั้งเสียเอกกับเกวันนั่นถือไล่ไปได้ครับงวดนี้ประมาณ
ก็ประมาณสามนะคะสามแสนบ่ฮอดล้านดอก้ค่ะ
โอ
เอฟ ซี โอ้ยใจว่าคือใจหลายเนาะ
ครับสาธุสาธุน้ำนะครับ
ก็คือก็ไปนักตัวเดียวกันคือกันนะคะ
ครับอื
อันไข่มดแดงนั่นล่ะอัน
ม เนี่ยเอาไปนักตัวเดียวครับ
กับอันเก้าศูนย์เนี่ย
ครับ
ค่ะโอ้ยหันเก้าศูนย์นี่ได้เป็นล้านนี่
อ๋อ นะครับ
ครับ
อีหลีค่ะหันเก้าศูนย์เพราะว่าลอตเตอรี่เอาไว้ค่ะคือกัน แล้วเลขตัวเนี่ย คือมันจองไว้จะตองหวด
แม่นอยู่ครับอ่าเยี่ยมมาด้วยก็เห็นอันเกวันเสืออยู่ครับ
อ๋อนะครับเนาะ
เพราะว่าฝันปุ๊บจะจองเลยค่ะ
ครับ
คือคืองวดใดวันฝันนี่มันสิจองไว้หมดสุโตเลยงวดโตที่วันฝันน่ะเดี๋ยวมาฟังปูเว้าก็มาตีปริศนาปูอีก
ครับ
อ่ะงวดนี้ก็ฝันแล้วค่ะฝันเมื่อคืน
อ๋อฝันต่องวดแล้วแมันบ่ครับ
ค่ะฝันแล้ว แต่ก็ให้ไปให้
เป็น
เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ไอ้นอนฟังคลิปปูเมื่อคืนนี่ล่ะ
เย็บ
บัดนี้เจ้าว่าก็บ่รู้ว่าเผลอหลับตอนใดค่ะ
ครับ
ฝันว่าอั่นไอ้ปูว่าอั่นคือเลิกเลิกงามงามดีบ่
ครับ
เลือกยามงามดี
เป็นว่าเลิกเลิกยามงามดีเนาะ
ครับ
ไอ้สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปนะก็คือสิไปวัดปูเททองนี่คือวันที่หก
ครับ
แต่ว่าปูว่าแหวหนึ่งใส่
อืม
งวดนี้แม่นบ่เกวัน
แม่นค่ะแหวหนึ่งใส่
อ่าผู้ใดเป็นเอฟ
อันนี้อันนี้คือ
ซี เกวันก็จดเตรียมปากกาไว้เลยครับต้องสิลืม
ค่ะก็อะไรเอ้าเป็นวันที่หกคือแถวหนึ่งใส่แม่นบ่
อืมครับ
อันเป็นเป็นวันที่หกไปปูว่าปูอันไอ้กฐินปูเททองเนาะเป็นวันที่หกเอาหนึ่งใส่ก็ได้ดอกซั่นเอาก็สิเอาหนึ่งใส่ก็สิเป็นวันที่เท่าใดนั่นตกลงว่าสิเอาเป็นวันที่หนึ่งวันที่หกกันนะนั่นล่ะในบัดนี้คือ หรือว่าเฮาสิฟังคลิปแล้วก็ได้ยินเข้าไปในหูคือรอบนั้นคือกันเฮาก็นอนฟังคลิป
อืม
แล้วคือจังปูมากระซิบห้องบอกมันก็ได้นำจังซี่ทุกงวด
ครับอันนี้คือคือ
โอ้จำพอเจ๊บันมาสิหยิบสิบหกไปก่อนเนาะ
ค่ะหกหนึ่งหนึ่งหกนี่มันสิหยิบไปก่อนก็คือ
อ่า ค่ะค่ะ
เอามามาเสี่ยงเบิ่งก่อนหันฝันดีเนาะแต่ว่าก็ให้ฟังไว้ก่อนนะคะคือจังหวัดแรกเห็นบ่ที่มันฝันว่าท้องเนี่ยเออโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าบ่
ครับ
มันก็ไปเอาคือกันหนึ่งหกแฮเอาหกเก้าแฮงเอาหลายค่ะ
อืมนะครับ
หกเก้ายังซื้อคักบัดนี้แม่ปู่ยังว่าบัดนี้ อันเก้าศูนย์น่ะปู่ว่าแท้เด้อว่าซั่นเอาคักๆเลยว่าซั่น <laughs> บัดนี้นอนก็บ่หลับค่ะส่วนสิฮอดเที่ยง อันแม่ว่าแม่เลขเสียจวนมาตัวใดล่ะแม่ อันเขาก็ว่ามีสองอยู่เด้ซั่นสองเสียวสองยังล่ะแม่ว่า แม่สิคิดยากยังสองกับสองเจ็ดตัวมันเลยวางซิ
อ่า
แม่แม่จำความฝันแม่บ่ได้บ่แม่ฝันได้เจ็ดสองสิไปซื้อหยังยากแท้เลยวางสิว่าก็นอนบ่หลับค่ะ เพราะว่ามันมาเบิ่งมันมาเบิ่งเอ้ามันคือได้หน่อยแท้นะมันก็โทรไปนั่นแหละค่ะก็เลยไปได้เพิ่มอีกนั่นล่ะ
ครับ
จนว่าซื้อจนพอใจแล้วค่อยนอนเนาะค่ะเนาะอันเพราะว่ามันมันก็บ่ได้นอนหมดมื้อเนาะค่ะเนาะตื่นแต่ตีสามตื่นตีสามแล้วต้องตอบไลน์
ครับ
เอฟ ซี เนาะค่ะแล้ววันนี้ หันส่งส่วนตัวลางเทื่อมันก็ส่งไปบ่หมดก็ให้เบิ่งแม่นบ่ค่ะให้เบิ่งในคลิปเอาดีกว่าเนาะ
ครับ
อืมนะครับ
สิว่ามันเอ้าคือบ่ส่งให้เลขออกมาคือบ่ถูกนี่ล่ะค่ะมันถึงบอกว่าบ่อยากส่งให้ส่วนตัวลางเทื่อหันเฮาให้ไปแล้วมันบ่ถูก
อยากเบิ่งให้เบิ่งในคลิปนะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็มาเว้าตอนท้ายคลิปก็มีไลฟ์สดอยู่เนาะ
ครับ
อันมันก็เลยว่าแต่ขนาดว่าน่ะนอนตื่นมาก็เพิ่งมาเห็นคลิปคือกันว่าแม่ครูมามาเว้าอีกรอบนึง
อืม ครับ
ค่ะก็คือมันก็บ่รู้
อ๋ออันนี้ก็คือคือเป็นแนวทางความฝันเจวันนะครับที่
ก็อย่านี่ค่ะ ค่ะ
ฝันได้ต่องวดนะครับเนาะ
ค่ะก็คือหันมันฝันเรื่องใดก็มาเว้าให้ฟังหรือว่าปู่เพิ่นให้ตัวใดเฮาก็สิมาตีตัวเลขกันคือเก่า
ครับ ครับ
ค่ะงวดนี้มันก็ได้นี่ล่ะค่ะก็บอกเสี่ยเอกซื้อคือกัน
เดี๋ยวนี้ก็ได้จองเลขท่องไว้แล้วบ่เกวัน
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหกค่ะ
อ่าเกวันจัดไปแล้วครับ
เอาเอาหกหนึ่งนำค่ะอืมเดี๋ยวเพิ่นสิว่าคือบอกหนึ่งหกสิออกหกหนึ่ง <laughs>
อ่าอันนี้
ต้องออกกลับพร้อมกลับนำเด้อค่ะซื้อเลยแล้วก็ลางคนถามสิสิเน้นจั่งใดก็คืออันนี้เราบ่รู้ว่ามันจะเป็นตัวใดเนาะเราก็ซื้อไว้
อันนี้คือเกวันเพิ่นจัดให้ต่องวดแล้วนะครับเด้อเพิ่นฝันครับ
ค่ะอันนี้คือคือฝัน
สุดก่อนเพิ่นก็ฝันต่องวดครับฝันได้สองเจ็ดเจ็ดสอง
ค่ะก็คือความฝันเจวันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับอันงวดนี้แล้วก็เปรยๆไว้แล้วครับสิบหกครับครับคือเล่าฝันต่องวดนะครับเด้อนี่เราคือไปจองเบอร์ท่องไว้แล้วครับเรานี่เราสั่งเห็นเสี่ยเอกบอกเสี่ยเอกจองเบอร์ท่องไว้แล้วครับตรวจเรียบแล้ว
อืมนะครับก็เป็น ความฝันเจวันนะครับ ก็คือ วันวันที่หกนี่ก็คือเป็นอิหยังก็ครับ
เป็นบุญบุญก
บุญอิหยังก็ครับบุญกฐินนะครับ
กฐินค่ะได้จองกฐินก็คือแม่ครูสิเฮ็ดกฐินไปวัดปู่เททองเป็นเจ้าภาพกฐิน
ก็คือ อ๋อครับ ครับ
มีเอฟ
เนาะค่ะเนาะ
ซี รวมมาอยู่ครับ
ค่ะก็มี เอฟซี เพิ่นก็ร่วมมาหลายคนอยู่วันนี้ก็สิเขียนรายชื่อไว้ล่ะค่ะแล้วปริ้นแล้วก็เลี้ยวขึ้นให้แม่ครูเพิ่น
ครับ ครับ
ครับขึ้นในทุก
ครับ
ค่ะ
มือ
สิได้ขึ้นให้แม่ครูเพิ่นเพิ่นก็สิได้เอาร่วมยอดเนาะค่ะเนาะใส่ต้นเงินไป
ครับ ก็คือคือวันที่หกที่จะถึงนี้นะครับก็จะ
แม่นค่ะ
จัดงานบุญกฐินนะครับ
ทางเข้าหรือว่าออก
ค่ะวัดปู่เททองที่เราค่ะ
กับ วัดปู่เททองนะครับเนาะ
ที่เราสร้างพญานาคอะค่ะ
ที่สร้างพญานาคนะ
จ้าวัดปู่
ค่ะ
ครับก็ร่วมนะครับปัจจัยนะครับซอยกันนะครับเนาะ
รถไปที่นึงวะ
ค่ะ
ของ เอฟ ซี แต่ละช่องนะครับเนาะมาร่วมบุญน้ำกันนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับก็เจบ้านก็ได้ฝันได้หนึ่งนะครับก็ได้มาอาจจะเป็นหนึ่งหกหรือหกหนึ่งได้นะครับเนาะ
ค่ะวันที่หกวันที่หก
อ๋อวันที่หก
แต่ว่าปู่ว่าหกต้องเอาหนึ่งใส่ก็ดีจังซี้นะ
ครับเอาหนึ่งใส่ก็ดีนะครับเนาะ
ค่ะ ในความฝันแต่
นี่นะ ในความฝันนะครับเนาะ
ค่ะ ก็รอให้ปู่แต่ว่าท่านว่าท่านได้อธิษฐานกับปู่เนาะค่ะเนาะก็ถ้า
ครับ
ถวายต้นเงินให้ปู่ก่อนเพราะว่าวันนี้ถามปู่ว่าสิให้วันเนี่ยถวายต้นเงินมื้อใดเพราะว่าได้สัญญากับปู่ไว้แล้วว่าสิถ้าถูกเนาะค่ะเนาะก็สิได้ร่วมบุญนำปู่คือเก่าค่ะมันก็ละได้เงินก็ได้เริ่มทยอยได้เงินแล้วก็สิได้เอาคืนให้เพิ่นก็สิได้ถามปู่ว่ามื้อใดลูกสิได้เฮ็ดให้มื้อใดจังซี้นะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะก็จำได้บ่ค่ะว่า วันเคยถวายต้นเงินให้ปู่แล้วปู่หยิบแบงค์พันใบนั้นออกมา
ครับ อ๋อครับ
เจ็ดสองห้าเก้า
ครับ
แบ่งพันแบ่งอันบ่
ค่ะ
แบงค์พันแบงค์นั้นเจ็ด
เจ๊วัน
ครับ
สองห้าเก้ามีรางวัลใหญ่ปู่ว่า
ค่ะ
อ๋อนะครับ
เห็นบ่ค่ะจำได้บ่
ครับ
แล้ววันนี้มื้อนั้นเฮาไปวัดป่าดอนปู่เนาะ
ครับ
ถวายยอดเงินหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสองบาทแม่ครู่เพิ่นได้เว้าผิด
ค่ะ
เป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาท วันเลยเอาเงินใส่ให้เป็นเจ็ดสิบสองบาท
ครับ
ค่ะ
ครับ
หันมันหันว่าเอาเงินใส่เป็นเจ็ดสิบสองบาทถือทั้งสามตัวค่ะเจ็ด
จ้า
ครับ
สามสองเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งออกสามเจ็ดสอง
ครับ
ครับ
จ้า
ครับ
ค่ะ นั่นก็ไปเบิ่งอ้าวก็แม่นอี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้น้ำน้ำยอดเงิน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นก็ไปหยิบจับไปคือกันเห็นแม่
ครับ
ครับ
ครู่ฝันพร้อมเนาะแม่ครู่ฝันได้เจ็ดสองกับหกเก้า
ครับ
ค่ะ ก็เลยมาตรงกัน
ครับ ครับ
ค่ะกับ เอฟ ซี ทั้งคนมันก็มีโชคอยู่เพิ่นก็โทรมาหาวันอยู่แม่ถึงรางวัลที่ห้า
ครับ
แม่ซื้อบ้านเลขที่แม่ครู่ห้าเจ็ดศูนย์ รางวัลที่ห้าท้ายนะห้าเจ็ดศูนย์แต่ว่าสามตัวหน้านี่บ่รู้ว่าตัวใดแต่ว่าเพิ่นบอกว่า
ครับ ครับ
เพิ่นเดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นเงินก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นค่อย
ครับ
ครับ
สิได้โอนเงินมารวมทำบุญกับปู่นำ
ค่ะ
ครับ
จ้าเพิ่นโทรมาแจ้งไว้กับโทรมาหาเสี่ยเอกแล้วก็เมื่อคืนนี้เพิ่นก็โทรมาถึงรางวัลที่สอง
ครับ
เพิ่นถึงรางวัลที่สองเพิ่นจะเอาไปแจ้งความอิหยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ไปขึ้นเงินแล้วก็สิโอนมาร่วมบุญกับปู่
ครับ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เอาก็ขอขอบคุณเจวันนะครับที่ให้แนวทางในมื้อนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ นี่เด้อค่ะหากผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ลำโพง
ครับ
ครับ
แล้วก็มีแฟลชไดรฟ์เพลง
ครับ
ครับเอาเปิดด้วยครับเปิดด้วยเอา
ค่ะ ของแม่ครู่สิมีก่อนล่ำล่ำรองของแม่ครู่เนาะค่ะเนาะ ว่อนปูสูตรเพลงว่อนปูขอหวย
อ้าว ครับ
ไอ้นี่พร้อมส่งนี่ราคาหนึ่งพันบาทเนาะค่ะอันนี้เป็นเครื่องหน่อยจักหน่อย
อันนี้ชุดใหม่ครับชุดใหม่
ครับ
ค่ะ
ล่าสุด
ตาหันเครื่องใหญ่ก็นี่นี่รวมส่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทต่างหากอันนี้
ครับ
ครับ
อันนี้เปิดเป็น
อันนี้พร้อมเฟดไดไหมคะ
อันนี้พร้อมแฟลชไดรฟ์ค่ะหนึ่งพันบาท
ผมแต่ได้ ครับ
ครับ
หนึ่ง
พร้อมส่งนะคะเนาะ
หนึ่งพันบาท
ครับเพราะว่า
กระติบก็
พร้อมเฟดไดนะคะ
คือว่าราคาบ่เทอกันก็ถือว่า
อันนี้นี่นะคะเวลาเปิดนี่ค่ะทีนี้ปุ่มน้อยๆ
ครับ
อ่าอ่า
นี่เลื่อน
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
อืม
ดังแห้งครับผม
นี่ตาแห้ง ย่ามมีพอนี่กดแซ่นะคะนี่
แช่
ค่ะ
กดกดแซ่ตรงนี้มันจะมีลบเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ครับ
แล้วคนเพิ่นเปิดว่าเป็น เรานี่ อันที่เพิ่มเสียงเขากดบวกนี่แซ่กด
ค่ะ
เออเอาเสียงดีเสียงมวลนะครับเด้อสมราคาพร้อมส่งคือพันบาทแม่นบ่เจ้าพัน
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
มีไมโครโฟน
นี่ฮะหนึ่งเท่าเปลี่ยนเพลงก็ได้
อ่าครับ
ไมโครโฟนก็มีค่ะไม้
ครับ มีมีแถมไม่แถมรีโมทครับ
ค่ะมีไม้พร้อม
ครับ
มีไม้มีรีโมทนะคะ
แถมรีโมทพร้อม
แต่
รีโมทกะ
แต่เอฟเอฟที่อยากได้แต่เครื่องเสียงนี่ล่ะเสียเอก
รีโมทนี่หันสิใส่เขาต้องเขาต้องดึงหมองนี้ออกก่อนค่ะ
แต่ยังเพียงเสียงก็คือ
ครับ
ค่ะ
หกร้อยบาท
หันบ่ดึงออกกดจะได้กดบ่ได้ค่ะ
อะไรค่ะ
หกร้อยบาท
ย่ามเขาสิปิดไว้เขาก็เสียบเข้าไป
หกร้อยบาทนะคะเนาะ
มันคือล็อกปุ่มไว้นะล็อกปุ่มกดไว้
แม่นค่ะ
ครับ
ก่อนเป็นสาว
เสียงเสียงดีเสียงม่วนครับ
ขาขาวสูงยาวอาดลาด
ต้องดึงดึงออกกัน
ย่างกายผู้บ่าวได้ปาดปาดโทลูกสาวผู้ใด
กดทีนึง
บ่อยากเว้าน้ำผู้บ่าวคอยลาตา
ดังเร็ว
ใส
เสียงแรงมาก
ผู้บ่ผู้บ่าวยังไกล คอยบ่สนใจ
เสียงดีมาก
คิดว่าโต
เล็กพริกขี้หนูค่ะ
ครับเสียงดีครับเสียงดี
พกไปเกี่ยวเข่าเกี่ยวหยังได้เบิดครับผม
ก็
นะคะ
นี่นะครับก็เป็น
ลง ลงเกี่ยวเข่า
ลำโพงนะครับที่ ก็สนใจนะครับก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ
ค่ะไม่ไม่เอา
พร้อม
ต้องถอดไปใส่ก่อนต้องมาเลย
แนวทางเด็ดๆนะครับของเจวันนะครับ ในมื้อนี้นะครับเนาะ
ถอดไปได้แล้ว โลหนึ่งสอง
จ้าถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจลำโพงก็ติดต่อผ่านทางช่องเอสดาพารวยได้นะคะ
อีกทีตอนเขาเอิ้นว่าแม่ เธอแน่อย่าเอิ้นแม
จ้า นี่ก็เป็น
ผู้ใดต้องการลำโพงนะครับเด้อ
่บักคำ หูว่าเป็น
นี่ก็เป็น
ลำโพงตัว
สาว
แนวทางของคุณวันต่องวดนะคะวันที่หนึ่ง
อ่าเสียงดีๆม่วนๆครับคือสั่งจองทั้งแอดมินได้ทุกช่องนะครับคือช่องดาฟ้ารวยช่องฟ้ารวยช่องเจวัน
เดือนสิบเอ็ด หก สี่นะคะ ของคุณวันก็มีหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะเป็นแนวทางให้ต่องวดนะคะจ้ะ
ช่องเสียง เสียง
ถ้าใครอยากได้ F
ช่องยิ้มแล้วด้วยหรือหอมหวน
ได้ลำโพงกับแฟลชไดรฟ์ก็ติดต่อทางช่องเอสดาพารวยได้นะคะ
ทีมงานครับทุกช่องครับติดตามได้
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเอสดาพารวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ